สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับออนอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะออนมาทำรีวิวที่อยากจะรวบรวมอาหารเสริมนะคะ และวิตามินบำรุงผิวนะคะ ที่ออนกินในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เรียกว่ารวมแบบว่าไม่มีกักนะคะ มีคนถามมาเยอะว่ากินอะไรบ้าง มีอะไรแนะนำบ้างนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันค่ะ ซึ่งอย่างแรกนะคะออนเนี่ยจะเริ่มจากในส่วนของที่เป็นวิตามินบำรุงก่อนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอ่านว่า vitamin ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ เราจะเริ่มกันจากสองอันนี้ก่อนนะคะ ของ nature's way นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันไปแล้วนะคะ จากคลิปที่ออนเปิดถุงช้อปปิ้งตอนไปออสเตรเลียมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าจำกันได้นะคะ ตอนออนอยู่อเมริกานะคะ ออนก็กินอันที่เป็นเหมือนแบบว่า gummy vitamin มาแล้วนะคะ แต่ว่าพอกลับมาเนี่ยเราก็ไม่ได้กินต่อนะคะ ดังนั้นพอเอ่อช่วงที่ผ่านมาไปออสเตรเลีย หรือว่าบางทีฝากน้องฝากใครซื้อนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแอร์แล้วก็มีญาติอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ ออนก็จะกินของ nature's way มาตลอดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้โอกาสที่จะแบบทำอะไรจริงๆนะคะ ดังนั้นที่กินอยู่จริงๆจะมีสามอันนะคะ แต่ว่าหาเจอวันนี้สองวะสองอันนะคะ ดังนั้นอีกอันนึงออนไม่ค่อยชอบเลยแหละ มันไม่ค่อยอร่อยนะคะ ดังนั้นออนจะรีวิวแค่สองตัวนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันก่อนนะคะสำหรับสาวไม่กินผักนะคะ ขาดไฟเบอร์ก็จะต้องมีตัวนี้นะคะ เป็น Nature's Way Daily Fiber นะคะ ตัวนี้จะเป็น vitagummies นะคะอ่ะลืมบอกนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ออนเอามากินในวันนี้นะคะ เป็นเยลลี่หมดเลยนะคะ ดังนั้นคือไม่ต้องเดาเนาะว่าชอบอะไรที่เป็นเยลลี่แบบโอ๊ยอร่อยเบอร์ไหนนะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะ คือกินได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย หน้าตาก็จะเป็นในรูปแบบหนึบๆอย่างเงี้ย เป็น jelly หนึบๆนะคะ อารมณ์เหมือนกินแบบ กิน gummy bear กิน jelly bear อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเรากินวันละเท่าไหร่วะ กินวันละสอง gummy ต่อหนึ่งวันนะคะ ดังนั้นก็คือเนี่ยครบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้กินแล้ว อร่อยอ่ะ อืม มันช่วยในเรื่องของแบบว่า การถ่ายท้อง การแบบ clean ต่างๆลำไส้คือเหมือนเป็นไฟเบอร์ที่แบบช่วยครูดอะไรต่างๆในร่างกายเรานะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยออนเป็นคนไม่กินผักและไม่ค่อยกินผลไม้ดังนั้นพอมีตัวเนี้ยเข้ามาออนรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบโอ้โห ทุกเช้าจะต้องเข้าห้องน้ำเวลานี้นะคะ แต่โดยส่วนตัวคือรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ชอบที่สำคัญก็คือแคลอรี่ แคลอรี่เขาต่ำนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดคือ ห้า แคลอรี่ต่อต่อ serving นะคะ ดังนั้นถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้มีน้ำตาลอะไรที่แบบจะทำให้อ้วนนะอ่ะต่อมาที่อย่างที่สองนะคะ นี่ก็คือ Women's Multivitamin นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินรวมสำหรับผู้หญิงผู้หญิงอย่างเรานะคะ โดยเฉพาะวัยทำงานเนี่ย แนะนำเลยนะคะ ว่าควรจะหาวิตามินอะไรกินไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบว่ากินได้ในทุกๆวันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะรสชาติเปรี้ยวกว่าอันเมื่อกี้นะ ไอตัวที่เป็นไฟเบอร์มันจะหวานๆนะคะ ส่วนอันนี้จะเปรี้ยวกว่า เขาบอกว่าตัวนี้กินได้วันละ สองถึงสาม gummy เลยนะคะ ดังนั้นก็คือไม่มีปัญหาจ้า อืม มีแบบวิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก วิตามิน บี เจ็ด วิตามิน บี เก้า วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน C วิตามิน ดี สาม มีแบบเออมีหลายอย่างอะโดยรวมคือชอบนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะมันช่วยในเรื่องของการการสร้างแรงแบบสร้าง energy ของเรานะคะ ช่วยเรื่องของกระดูกที่แข็งแรง ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือ immune function นะคะแล้วช่วยในเรื่องของการแบบสมสมดุลร่างกายต่างๆนะคะ ดังนั้นก็คือเป็นอะไรที่อร่อยนะคะ โดยสองกระปุกนี้นะคะ เห็นแบบนี้นะ กระปุกนี้มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ gummies นะคะ กระปุกนี้มีด้วยกัน หนึ่งร้อย gummies ซึ่งถ้าเฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณแบบ สองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนครึ่ง สองเดือนถือว่าคุ้มมากนะคะ ยิ่งซื้อในแบบตอนที่เขาลดราคานะ เหลือกระปุกละประมาณ สามร้อย บาท ซึ่ง สองเดือนเดือนครึ่งอะไรเงี้ย เอ้ย เออ สองเดือนเดือนครึ่งถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมาก ถ้าราคาเต็มมันจะประมาณ หกร้อย นะคะ ซื้อตามแบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแบบว่า Woolworths Coles Big W อะไรอย่างเงี้ย หรือ Drugstore ทั่วๆไปก็คือหาซื้อได้นะคะ เป็นอะไรที่กินดีและบอกต่อค่ะอ่าต่อมานะคะ เราพูดกันเรื่องวิตามินจบไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะมาเข้าเรื่องของอะไรสวยๆงามๆนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น collagen นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดด้วยกัน สาม อย่างอ่าเอาสิอ่ะให้ดูกันชดา นี่นะคะ collagen สาม อย่างที่กินในช่วงหนึ่งปีและหลายๆเดือนที่ผ่านมานี้เราจะมาเริ่มกันจากสองอันนี้ก่อนนะคะ หลายๆคนคงเคยเห็นกันมาแล้วเนาะ ยิ่งแบบสาวๆที่ชอบอะไรสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือ ostuka นะคะ เป็น Beauty Jelly Collagen นะคะ ซึ่งชื่อชื่อจริงๆเราอาจจะอ่านผิดนะ เพราะว่าข้อมูลมันแบบหายากนิดนึงนะคะ อ๋อ ostuka collagen collagen C jelly เราจะมาเริ่มกันด้วยกล่องสีชมพูอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรสแบบว่าตระกูลเบอร์รี่นะคะ ซึ่งหนึ่งกล่องจะมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด ซองนะคะ ดังนั้นหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถกินได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็กินวันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ ดังนั้นหนึ่งกล่องหนึ่งเดือนนั่นเองค่ะอ่ะสำหรับอันนี้นะ เขาบอกว่ามี collagen ทั้งหมด เจ็ดพัน เอ้ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันมันจะถั่วเฉลี่ยหารนะ ดังนั้นก็คือหน้าตาซองของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น jelly มา แล้วก็บีบออกมา เป็นแบบเอ้ยให้ดูก่อน ลืมให้ดูนี่ มันจะเป็น jelly ใสๆอย่างนี้ แล้วดาดาดา รสแบบเบอร์รี่ของจริงอะเสาวรสเบอร์รี่อะอืม จะมีความแบบเปรี้ยวนะคะ อืม ดีอะดังนั้นใครที่ชอบอะไรเปรี้ยวๆนะ น่าจะถูกใจกับตัวนี้เพราะว่าอร่อย ไม่เลี่ยน ฟินอยากจะกินทั้งวี่ทั้งวันเลยอะจุดเด่นของตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีโมเลกุลเล็ก โมเลกุลเล็กนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเน้นแบบว่าบำรุงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ และก็คือจะช่วยบำรุงผิวแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ ถามว่าส่วนตัวมันเห็นผลอะไรเบอร์นั้นไหมคือออนรู้สึกว่าไม่ได้เห็นผลมากมากแต่ก็คือรู้สึกว่าอยากกินบำรุงแบบไปเรื่อยๆนึกออกปะอย่างน้อยแบบว่าบำรุงไว้ดีกว่าไม่บำรุงกันไว้ดีกว่าแก้อะไรอย่างนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้สูงนะคะดังนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคไม่มีปัญหานะคะน้องเป็นแอร์ฉันฝากน้องฮิ้วได้ดังนั้นน้องเตยหอมของพี่ดูฝากพี่ไว้นะคะฝากซื้ออีกค่ะอ่านะคะเพราะว่าวินาทีนี้น้องกำลังขึ้นเครื่องบินมาแล้วกำลังจะบินลงมานะคะพร้อมกับอีกหนึ่งกล่องของออนเช่นกันอ่ะซึ่งตัวนี้ชอบที่ว่ามันกินง่ายนะคะอย่างแรกเลยคืออย่างที่พูดชอบเลยที่เป็น jelly อยู่แล้วดังนั้นมันกินง่ายมันไม่ต้องนั่งหาน้ำชงไม่ต้องนั่งหาแก้ว shake ไม่ต้องอะไรคือหยิบออกมาแบบหนึ่งซองอ่ะนึกออกปะคือหยิบออกมาปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็พกใส่กระเป๋าวันหนึ่งก็จบนะคะอ่ะต่อมาเราจะมารีวิวอีกรสหนึ่งนะคะรสที่ว่าก็คือรส mango นะคะเข้ากับสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้นะคะก็คืออันนี้เขาก็เหมือนกันค่ะก็คือหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดซองนะคะแล้วก็กินวันละหนึ่งซองเท่านั้นค่ะจริงๆเขาบอกว่าให้กินวันละซองใช่ป่ะแต่ไหนๆในวิดีโอเรากินให้ดูนะคะเราคงไม่ overdose นะอ่ะเราก็จะมาในหน้าตาซองแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ฉีกซองแล้วเราก็กิน นางจะมาเป็นสีส้มแบบนี้นี่ มันจะไม่ได้ชมพูชมพูเบอร์นั้นอะอืมแล้วเราก็กิน ดีดี กินหมดอีกแล้วสำหรับสูตรนี้นะคะจุดเด่นของเขาก็คือเขามีส่วนผสมจากรกแกะนะคะรังนก vitamin c แล้วก็ส่วนผสมบำรุงผิวอีกนะคะซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการพวกแบบว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสเนียนอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือหลักๆอารมณ์แบบ collagen ทั่วๆไปนะคะแต่ถ้าถามว่าสองรสนี้นะคะออนชอบรสไหนมากกว่ากันนะคะออนชอบรสสีชมพูนะเพราะว่ามันเปรี้ยวกว่ามันอร่อยกว่าแต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันมีเป็นแบบว่า secret one นะคะก็คืออันที่เป็นสีเขียวนะคะจะเป็นรสแบบว่าเมลอนนิดนึงแบบอะไรนิดนึงอ่ะคือดีมากอร่อยมากนะคะแต่หาซื้อยากมากเช่นกันนะให้น้องไปตามล่าหาแบบโอ๊ยทางญี่ปุ่นคือหาไม่เจอนะคะก็จะเจอส่วนมากจะเจอแค่สองอันนี้และสีที่เจอเยอะที่สุดก็คือจะเป็นไอ้รสมะม่วงนี้นะคะซึ่งขี้เหร่สุดนะคะรสที่อร่อยสุดจะเป็นเมลอนกล่องเขียวรองลงมาจะเป็นกล่องชมพูนะคะและขี้เหร่สุดจะเป็นกล่องส้มอันนี้นั่นเองค่ะแต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยบางทีนั่งหา collagen ญี่ปุ่นอย่างเดียวมันก็ยากใช่ไหมยิ่งถ้าน้องสาวไม่มีแบบว่ารูทบินที่ต้องแบบบินไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะนะคะดังนั้นออนก็มี collagen อีกตัวหนึ่งนะที่เพิ่งรีวิวไปนะคะและชอบมากคือกินจะหมดแล้วนะคะเหลือไว้หนึ่งซองเพื่อมารีวิวในวันนี้นะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ kat Healthy Beauty Collagen นะคะตัวนี้เขาก็จะเป็น collagen ในรูปแบบเยลลี่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ทุกอย่างที่จะมารีวิวนะคะเป็นเยลลี่ jelly หมดเลยนะคะรสที่ออนกินอันนี้นะคะเป็นรส Mixed Berry ซึ่งรสนางอร่อยมากนะคะโดยหนึ่งกล่องของเขานะคะบรรจุทั้งหมดสิบสี่ซองนะคะออนกินมาแล้วสองกล่องนะในสภาพที่เหลือบ่อแบเลยอะอันนี้คือ หมดแล้วนะคะ ของเมื่อวานลืมมาออก และนี่ก็คือซองสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของนางคือนางชิ้นใหญ่อะเออแบบเต็มปากเต็มคำนะคะ ซึ่งอร่อยมากอืมอืมอืม หวานหวานเปรี้ยวๆ ถ้าเทียบกันกับทั้งหมดรสของแคทนะคะ ดีที่สุดคือเป็นรส mixed berry ที่แบบดีๆอ่ะหวานด้วยเปรี้ยวด้วยนะคะ อืม ชอบอ่ะ หมดแล้วอ่ะทำยังไงดี อ่าซึ่งส่วนตัวนะคะ อันนี้จากที่ลองกินแคทมานะ ช่วงช่วงที่ผ่านมามันจะมีช่วงนึงที่ออนผิวพังนะคะ แล้วพอกินแคทบวกกับว่าเราดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ แบบว่าพยายามนอนมากขึ้น ดื่มน้ำมากขึ้น ทาครีมบำรุงผิวมากขึ้น ใส่ใจผิว งดในการสังสรรค์ปาร์ตี้ งดนอนดึก งดอะไรอย่างเงี้ย แล้วผิวมันดีขึ้นจริงๆนะคะ จากมีช่วงนึงที่แต่งหน้าไม่ติดเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาแต่งติดไม่มีปัญหาแล้วแบบแต่งแล้วมันกลืนไปกับผิวนะคะ ดังนั้นถือว่าจากที่กินมานะคะ แคทเป็นอะไรที่เฮ้ยโอเคเลยอะโอเคโอเคนะคะ บวกกับว่ายิ่งกลัวว่าน้องจะไม่มีไฟล์บินนะคะ ดังนั้นเราจะต้องหาคอลลาเจนในรูปแบบเยลลี่นะคะที่กินง่ายกินอร่อย แล้วก็หาซื้อได้ในเมืองไทยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอาหารเสริมนะคะ วิตามินบำรุงผิวของออนนะคะ ที่ออนกินมาตั้งแต่บางอันกินเป็นปีแล้ว บางอันเพิ่งมากินเป็นเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วออนรู้สึกว่าออนชอบออนอยากบอกต่อนะคะ เพราะมันกินง่ายนะคะ เพราะว่าอย่างออนบางทีออนไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่กับที่นึกออกปะคือต้องไปนู่นไปนี่บางทีจะหาน้ำหาแก้ว หาช้อนชง หาแก้วเชคคือมันมันไม่มีเวลาพอมันกินยากขนาดนั้นเราก็จะลืมพอเราลืมปุ๊บอ้าวเราไม่ได้กินน่ะกลายเป็นว่าเราขาดการบำรุงเราขาดการต่างๆแบบเราลาก็ว่าไปนะคะดังนั้นพอเราเจออะไรที่กินง่ายแบบนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่านี่แหละ มันง่ายมันเหมาะกับชีวิตออนนะคะเหมาะกับคนที่เร่งรีบ ไม่ได้มีเวลาตลอดเวลานะคะ ไม่ได้อยู่บ้านหรือว่าใช้ชีวิตที่แบบพุบพับพุบพับตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเหมาะมากนะคะสำหรับผลลัพธ์ต่างๆนะคะออนอยากจะเน้นว่ามันขึ้นอยู่กับคนนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยในการใช้ชีวิตของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับการดูแลผิวขึ้นอยู่กับสภาพผิวขึ้นอยู่กับร่างกายต่างๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนให้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือว่าออนกินอะไรบ้างออนดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะนอกเหนือจากการสกินแคร์ต่างๆ ขัดหน้าขัดผิวทาครีมที่ออนพูดพูดหรือว่าทำให้ดูกันตลอดค่ะ นี่ก็คือส่วนย่อยอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ออนใช้ในการดูแลผิวของออนค่ะ ยังไงวันนี้จบกันไปก่อนนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ